งานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เพิ่งเปิด flagship store แห่งใหม่ของ Jaspal นะครับก็มีทุกอย่างครบถ้วนมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ก็สวยมากๆเลยขนาดตัวดีไซเนอร์ที่เป็นออกแบบข้างในก็บินมาวันนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเกียรติมากๆครับ
อืมได้เดินชมแล้วชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบอะไร ชอบ
ส่วนตัวผมจะชอบ Home and Lifestyle ครับเพราะว่ามันแปลกใหม่ดีเพราะว่าเวลานึกถึง
อ่า
Jaspal เราก็จะนึกถึงเสื้อผ้าเนาะแต่พอมันมีโซนใหม่มาด้วยมันก็เลยมันโดดเด่นสำหรับเราครับ
จ้ะ อืมอืมอืม
ดีไซน์เราดีไซน์แบบว่าเป็นที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
หมายถึงว่าดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับอย่าง
เออโซนใหม่คือโซน home เลยนะจะตอนจะ
Home and Lifestyle ครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม
อ่า ค่ะก็เรียกว่าใครชอบอะไรก็มาดูที่ Jaspal ได้
ใช่ครับใครชอบอะไรถ้าเสื้อผ้าของ Jaspal ก็แน่นอนครับคุณภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่กำลังหาของตกแต่งบ้านนะครับน่ารักน่ารักหรือว่ามีสไตล์นะครับก็อย่าลืมมาที่
อืม
Jaspal นะครับ
เมื่อกี้ไปเดินดูมีเล็งๆอะไรไว้บ้างไหมคะ
จ้ะ
ก็จะมีหมอนครับแล้วก็ <laughs> ใช่
หมอนเหรอ
ใช้เองหรือซื้อไปให้ใครคะ
ใช้เองใช้เอง
จะ
หมอนคู่หรือเปล่า
ถ้าซื้อ <laughs> ถ้าซื้อไปให้น่าจะซื้อจานไปให้ครับผม
เออทำไมอะทำไมลูก
ทำไมจานคะ
อ่า อะไรนะครับ
ทำไมต้องเป็นจาน
ผมไม่มีมุกใดๆนะ
ไม่เขาชอบจาน
พี่เขาชอบจาน
อ่าครับผม
พี่เขาชอบจาน
หรือยัง
ใช่ใช่ครับลายน่ารักน่ารักครับผม
อ่า อ่า
อ๋อแสดงว่าดูไว้ให้แล้วด้วยใช่ไหมคะของขวัญวันนี้
ครับผมใช่ครับ
<laughs> น้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมีโอกาสได้เข้าไปชมด้วยเนาะ
ครับผม
เห็นเขามาชม
<laughs>
มีคนเห็น
ไลฟ์สด
เออ
นะมี
โป๊ะ
โป๊ะนะโป๊ะนะ
คนเห็น มีคนเห็นนะ
โป๊ะเลย
เออ
เราดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะนนท์ดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ครับผม อะไรนะครับ รู้ตั้งแต่แรกหมายถึงอ๋อ
หมายถึงว่าดูไลฟ์
อ๋อเราเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับแต่ว่า ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่ครับผม
ตอนดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้มแบบฟินไหม
ใช่ ก็นิดนิดนึงครับนิดนึง
เออ
อันนี้คือเราตั้งใจ <laughs> อันนี้คือเราตั้งใจอยากดูไลฟ์สดเลยใช่ไหมฟังแบบ
ยิ้มอย่างนี้แหละครับผม
real time เลยใช่ไหมคะ
คือสุดท้ายแล้ว เรามีคุยกันก่อนไปนะแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกว่าจริงๆแล้วทุกคำพูดของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
เราก็คือเรามันไม่ควรจะมีสคริปต์เนาะอะไรแบบเนี้ยเออเราก็แต่เราแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆแล้วก็อยากรู้ว่าเออพี่ก็ตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เผลอยิ้มไปกี่ที
อยากรู้
อะไรนะครับ
เผย
เผลอยิ้มไปกี่ที
เออยิ้มไปกี่ที
อ๋อตลอดคลิปครับผม
เออ
ดูกี่รอบอ่ะนนท์ดูกี่รอบ
โอ้ยรอบเดียวก็พอแล้ว
จริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปดูหรือว่าจะรู้ว่าพี่แอฟจะสัมเราตื่นเต้นไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไรยังไงบ้างอะไร
ผมไม่ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่แอฟเวลาเขาจะตอบอะไรเขาค่อนข้าง
เออ
เขาค่อนข้างเก่ง
ค่ะ
ในการตอบสัมภาษณ์อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ห่วงนะโอ้ยประสบการณ์พี่เขาเยอะกว่าผมอีกครับ
เออ เอออย่างมีช่วงหนึ่งที่พี่แอฟเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่หนูบอกว่าเรื่องติดจรวดอะไรเงี้ยเขาบอก
แล้ว
ครับ
เขาก็แอบกรี๊ดเหมือนกัน
ก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดพี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอกว่าผมจะพูดอะไรยังไงครับผม
อ่า เออเออหลังไมค์หลังจากวันนั้นที่น้องนนท์พูดคำว่าติดจรวดออกไปพี่แอฟเขามาแซวอะไรหลังกัน
แล้ว
เขาไม่ได้แซวเขาไม่ได้แซวครับผมคือ
เลย เออเออ
มีคำพูดไหนของพี่แอมเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง
กรี๊ดเหรอครับ
ที่ฟังแล้วแบบแอบกรี๊ดในใจ
เออ
ยิ้ม
ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าพี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับพอหมายถึงชีวิตเรานะทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่นะครับมันจะ
เออ
กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกเลยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดให้รอบคอบเยอะๆนะครับ
อืม อืม เรื่องถอดเสื้อเขินไหมเรื่องถอดเสื้อ
เขินนิดหน่อยครับเขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อยครับผม
อ่า
ก็ครับผม ย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองไหมมีบ้างมีบ้างครับเพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะแต่ว่าจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีนนท์
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับผม
<laughs> เขาบอกรอเวลาที่เหมาะสม
รอเวลาที่เหมาะสมรอเวลา
เหมาะสม
อ่า
ที่เหมาะสม อะไรนะครับ ไม่รู้แล้วครับ
แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์จนถึงตอนเนี้ยค่ะ
เออ
<laughs> ครับ
เราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยกันคบกัน
ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับจนปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งจะอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์เขาวที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ผมอะรอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อ่า แล้วเราจะเร่งยังไงฮะเราจะเร่งฝีพายยังไงคะ
อะไรนะครับ
จะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
โอ้ มันตอบยากกว่าพี่ <laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ชัวร์จริงๆครับผม
เออ จ้ะ
แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
แผนในใจอย่างเช่น
แผนในใจแบบอยากจะ ขอ เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะ
อืม
ไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
เออ
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับแล้วแต่พี่เขา
อย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเราไหมคะ
ครับ ก็ครับผมก็หยดหยดลงทุกๆวัน
เอ้า เออคนตอนเนี้ยทุกคนอ่ะเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม ครับผมก็เท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป
เออ
คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวกลัวในแง่ที่ว่า ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่โอเคแล้วกันครับผม
อ่า
แสดงว่าเรายังมีความเกรงใจ
ล่าสุดแป๊บนึง หมดแล้ว
แอฟอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับคือต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่
แววแววแวว อ่า
คิดยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับผม
ถอดได้ค่ะถอดได้
พี่เขาบอกว่าถอดได้นะแต่ว่าแบบ
อะไรนะ อะไรนะครับ
แม่บอกถอดได้
แล้วแต่น้องนนท์เลย
อ๋อแล้วแต่ผมครับครับครับก็แต่จะเบาเบาลงแต่จะเบาลงเบาลงครับ
นนท์อย่างการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะเออเขาแซวไหมไปเปิด
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็ เหมือนเพื่อนๆของพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ <laughs> เวลาเจอผมก็จะเพิ่งเคยเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถพูดแบบโอ้โหอะไรได้ทุกอย่างแต่ว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักมากๆครับ
ตอนเนี้ยคู่เราเวลาทำอะไรก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะมันทำให้เราเกรงหรือทำให้เราแบบว่าต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษเลยไหมคะตอนนี้
ครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะ ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสเพื่ออะไรเพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมันใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างทำตามความรู้สึก
ครับผม
มาจากใจล้วนๆเนาะ
ใจล้วนๆครับผม
โอเคค่ะขออนุญาตพาน้องเข้าข้างในก่อนนะคะเดี๋ยวมีคอนเทนต์นิดนึง
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหมนนท์ รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
ตัวเองขอถามเดียว
ครับครับครับผม
ขอคำถามสุดท้ายครับ
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
ครับ
ขอคำถามเดียวเอง
ครับ
นนกุลจ๋าได้เช็ค feedback ไหมหลังจากที่ต่างคนต่างเปิดตัวกันนั่นแหละนะอ่ะได้เช็ค
ครับผม
feedback ไหมว่าแบบมีคนเชียร์คนไม่เห็นด้วยคนสนับสนุนคน support ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับแต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ที่เราจะโฟกัสก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริงๆเรามากกว่าครับผมอย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แสดงว่า
เดี๋ยวขอพาน้องเข้าข้างในแป๊บนึงนะคะ
อ๋อรีบอะไร
มีคอนเทนต์ข้างในต่อ
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ต้อง insert แล้วก็ถ่ายรูปก่อนนะ
อ่า insert
ได้
คะ
โอเคโอเคขอบคุณคร
ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะ